แต่ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ พอมันใหญ่ แต่มันได้แนวแม่มาเบิดเรื่องของเรื่องน่ะ
แม่มันงามนะ
ก็แม่นอยู่ แต่เจ้าเบิ่งอีพ่อหางกัน หางเบิ่งหางให้ข่อยแน่
18 เดือนค่ะทุกคน บ่ได้สน
ของดอกน่ะ
บ่ได้เกี่ยว
สอบอยู่พู้น ปากดังพู้น สอบหลังพู้น
บ่ อีพ่อสอบจังซั่นบ่ใส่ลูกเพิ่นว่า หางเพิ่นว่า
กะอย่ามันแหละ มันน่ะงามแท้ ไปเบิ่งมันเฮ็ดเพียงหม่องหั่น เบิ่งแข้งขามันพู้น
ถ้ามึงแก้ให้แล้วคือมึงเอาให้
เอาหนีเลย
มันกินเข้าไปแล้วมันสิบ่พี
มันบ่ฮอดพ่อ
ฮอดบ่ฮอดก็คือต้องเก็บ
มันก็เก็บตลอดแหละ แต่มันบ่ฮอด เพราะว่าข่อยโจมให้
ลูกวัว 18 เดือนค่ะทุกคน ของแม่หลวงนะคะทุกคน แม่นี่งามแล้วนะคะทุกคน แม่มันงามแหละเนาะ เออ อีสาวเอ้ย มาเลี้ยง มาเบิ่ง มาเยี่ยมเด้อลูกเอ้ย มาเยี่ยมเด้อ แม่นะคะทุกคน แม่พันธุ์นะคะทุกคนนี่ ของยายสำลีเนาะ
เพิ่นว่าบ่ได้ เทื่อลูกมันขึ้น
ลูกมันลักขึ้นคือของเอื้อยเด้ออีหล่า
บ่ เทิงแล้ว ของตะเดือนคือเก่า
อ๋อ แต่คือว่ามันคือสิมานน่ะเนาะ
มันสิไปไส เบิ่งนมมันนี่ติล่ะ
แม่น เบิ่งโตมันแหน่ มันผุมันงามเลยนี่
งัวน่ะ คันมันบอก อันนั้นผู้ว่าจะมี
หลายคนตะเดือนก็จนว่ามาน บาดนี้มื้อมันขึ้น มื้อวันอาทิตย์ 2 อาทิตย์ขึ้นหลังนี่ มึงเอ้ย บ่จักความสิอยู่
โอ้
เรื่องของเรื่องหันหากระตั้งเต้าได้นี่นั่น
เออ ยังงามเลยเนาะ เราใสแหละเนาะ เราใสแหละเนาะ เราใสแหละ มื้อนี้เรางามเลย
เราเนี่ยก็อยู่เว้ย
เนาะ บ่คิดว่าเราสิอันนี้เนาะ อู้ย โดนบ่ได้เห็นเนาะ บ่คิดว่ามันสิใหญ่ปานนี้แม่น้อง
ก็นั่นแหละ แต่ยังว่า เพราะว่าบัดมาเลย มึงสิเป็นหมันบ่ ตัวเองก็คืออีพ่อจะว่าอันลูกมันก็จะปี 8
นางสวยแล้วค่ะทุกคนนี่ สวยแล้ว ตอนน่ะเพิ่นน้อยๆหนึ่งพี่น้อง บ่ได้มาเยี่ยมจักเทื่อ
20 เดือนแล้วเนี่ย
นี่มีแต่ไปทางอื่นค่ะทุกคน จังซี่ล่ะ มาเยี่ยมเพิ่นอีก บาดนี้เพิ่นใหญ่แล้ว อันเพิ่นเป็นเพียงในสะบือนะ อันบ่ลุงจอยไปถืออิหยังในสะบือนะ บ่แม่น ย่านมันเป็นบาดในสะบือนะ เบิ่งแหน่เด้อ บ่นะ เดดำๆค่ะ แดงๆค่ะ เออ ระวังไว้ก็ดี เพิ่นบ่ได้อึดแนวกินคักเนาะ ยอดอ้อยแล้วเนาะ ช่วงนี้ใบอ้อย ยอดอ้อย กับกินหญ้า
ของเฮาเอง โตนะ โจ้ย ของเฮาน่ะโตนะ เฮ็ดดึงๆ
นี่
ปากก็น้อย ทุกคน หัวก็น้อย
ของน้องสาวเด้อพี่น้อง นี่เด้น้องสาว มื้อนี้มาแวะเยี่ยมสมาชิกนะคะทุกคน นี่ในโครงการหลวงนะคะทุกคน ของกลุ่มอนุรักษ์เลี้ยงโคกระบือในพระราชดำริค่ะทุกคน อันนี้มาเยี่ยมน้องแล้วก็จะมาดู เพศผู้นะคะนี่ ดูลูก 18 เดือนนะคะ ที่จะส่งคืนโครงการหลวงนะคะ โครงการธนาคารเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำรินะคะ โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำรินะคะ ทุกคน เป็นโครงการหลวงนะคะ น้อง 18 เดือนนะทุกคน หล่อมากเลยทุกคน 18 เดือนนะทุกคน เข้าหน้าแล้งแล้ว หญ้าก็บักหลายๆ หนึ่งก็บ่เกี่ยวมาให้กินเนาะ หญ้าเพิ่นก็บักหลายๆ เด้อทุกคน ทุกคน น้องก็มีสวนหญ้าด้วยนะคะทุกคน
บ่แม่น เอาไปเบิดหลายของเขา ส่วนของอะไรของอันนั้น
ของน้องนี่นะคะ นี่วันนี้มาออกเยี่ยมสมาชิกกับท่านอดีตกำนันแว่นนะคะ ตำบลบ้านโคกนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่น้องสาวนะคะ เลี้ยงวัว กรีดยางด้วยทุกคน เออ มาซื้อหยังนี่
สายฟ้า
ฮะ
สายฟ้า
สายฟ้า น้องสายฟ้า วันนี้มาเยี่ยมน้องสายฟ้า เฮ้อ แม่น แม่น ขาใหญ่เนาะ มันฮู้บ่จ้อย บ่ดีดบ่ดังบ่เดิง เออ มักอยู่ อยู่นำกันได้ค่ะมัน ฮะ
บ่ดื้อบ่หยังบ่ซน
บ่ได้คิดเพียงหลายได้ ผู้นี้สิเอาไปให้ผู้สาวอยู่ในนา ขี้คร้านเบิ่งผู้สาว
บ่ ก็ว่าปล่อยเพิ่นอันนี้ เพิ่นก็ไปของเพิ่นเองเลย แต่ว่าเพิ่นขึ้นโคมนี่แหละ
เออ โอ้ย กะลาวเป็นบ่าวแหละเนาะ
20 เดือนแล้ว 21 เดือน
ฮอดแล้วบ่ลุง จักเดือนแล้วนี่ นับเลยจักเดือน 18 นับเดือนผิดหรือเปล่า จำเดือน
วันที่ 23 เมษา
โอ้ 10 เออ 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 เอา เอา
2 เดือนมันก็ฮอด 2 ปีแล้ว
เออ เอา
ถูกปะ
โอเค โอเค เบิ่งไปเยี่ยมสวนหญ้าไป พาไปเยี่ยมสวนหญ้าแน่ อยากเบิ่งสวนหญ้าคนงาม
มันบอกมัน 20 เดือน
เก่งคักเด้อพี่น้อง เทิงกรีดยาง เทิงอันซื้อขยะ
อันนี้ก็ได้ติ ซื้อของเก่า
ซื้อของเก่า ไปหาซื้อของเก่าพี่น้อง ของห้าง มันค่ะ เบิ่งยามคืนก็มากรีดยางเด้อพี่น้อง สิเต็มแล้วบ่นี่ โอ้ ออกบ่หลายต้นนี่ <laughs> ยังย่อยอยู่เนาะน้องเนาะ โอ้ คือเดียวซะ บ่แล้วเอ่ย กรีดแต่หัวแลง เออ หัวย่านผีเฮ้ย มื้อนี้สวนหญ้าเพิ่น หญ้าอิหยังนี่ แพงโกลาบ่น้อง
อันนี้แพงโกลา อันนี้
อิหยังอันนี้ อะไรนี่ ซิกแนวบ่ ซิกแนว ซิกแนว ซิกไน หญ้าใน หญ้าใน พี่น้อง อันนี้หญ้าใน สวนหญ้าน้อง มันคักเด้อพี่น้อง น้องสาว มาเยี่ยมน้องสาว มาเบิ่งงัวค่ะ เพราะว่าจะส่งคืนโครงการเนาะค่ะเนาะ ครบ 18 เดือน ส่งคืนโครงการหลวง แน่นอนขนาดเด้อพี่น้อง มันคักอีหลีได้น้องก็ได้ เอาค่ะทุกคน ขอปิดคลิปที่สวนหญ้านี้นะคะทุกคน ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ออกสนามแล้วค่ะทุกคน มาเยี่ยมชมน้อง โอเคค่ะ ขอปิดคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ